งานทำบุญคล้ายวันเกิด คุณฟ้าพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารกัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท วันที่ 9 มิถุนายน 2564 คุณฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา พร้อมด้วยคุณประวิทย์เริงโพ น้องกัซซันเริงโพ พร้อมแขกผู้มีเกียรติ ร่วมงานทำบุญสืบชะตา คุณฟ้าพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา เพื่อเป็นสิริมงคล ที่สนามกอล์ฟกัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน โดยได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 15 รูป สวดพุทธมนต์สืบชะตา พร้อมคุณฟ้าพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ได้บริจาคเงินและสิ่งของที่จำเป็นให้กับหน่วยงานต่างๆ ที่ทำประโยชน์ต่อสาธารณชน
ท่านพระเดชพระคุณนะคะ ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระสงฆ์ทุกรูปนะคะ เนื่องด้วยในวันนี้เป็นวันพระเป็นวันดีนะคะวันพุธที่ 9 มิถุนายน แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตาหรือคุณฟ้ากัซซันนะคะ ก็ ช่วงปีนี้ก็เป็นโควิดนะคะ แล้วก็ 2 ปีละนะคะ ซึ่งปีที่แล้วคุณฟ้าก็ได้จัดนะคะก็จัดค่อนข้างจะครบนะคะทั้งโคกระบือหลายอย่างหมดแต่ปีนี้ ถ้าจะไม่จัดเลยตอนแรกก็คิดว่าจะไม่จัดมันก็เป็นอะไรซึ่ง เราเคยทำประจำทุกปีนะคะบางปีอาจจะทำเล็กบางปีอาจจะทำใหญ่แต่ว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณฟ้าทำมาตลอดตั้งแต่มาอยู่ลำพูนนะคะก็จะเวียนทำวันเกิดพ่อแม่ลูกทั้ง3สนามทั้งกัสซันขุนตาลกัสซันเลกาซี่กัสซันพาโนรามานะคะแล้วก็ พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะเป็นวัดประจำที่คุณฟ้าไปเป็นโยมอุปถากนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่เคยลืมก็จะวัดท้องถิ่นค่ะนะคะวันนี้ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาทั้งหมด7วัด15รูปนะคะก็วัดแรกก็วัด พระธาตุหริภุญชัยนะคะรูปที่1ก็คือท่านเจ้าคุณเทพนะคะวัดพระเทพวัดพระธาตุหริภุญชัยรูปที่2ก็คือท่านเจ้าคุณศรีนะคะวัดพระธาตุหริภุญชัยลำพูนนะคะรูปที่3ก็คือท่านเจ้าคุณ พระสุวรรณเมธีนะคะ วัดพระธาตุจอมทองเป็นวัดหลวงปู่ทองที่คุณฟ้าและก็ครอบครัวปฏิบัติธรรมบวชชีหลวงปู่ทองมาตั้ง 7-8 ครั้งนะคะกว่า 20 ปีจนท่านมรณภาพไปนะคะเราก็ยังขอเป็นโยมอุปถากที่ไปต่อเนื่องกับวัดพระธาตุจอมทองตลอดมานะคะ องค์ที่ 4 ก็คือท่านเจ้าคุณอมรนะคะอมรเมธีหรือเรียกเจ้าคุณออสนะคะก็จะสนิทกันตั้งแต่ลูกเกิดตั้งแต่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ค่ะองค์ที่ 5 ก็คือท่านเจ้าคุณประมวลหรือท่านเจ้าคุณศรีศิลปาจารย์นะคะท่านพระเลขาองค์เก่งของหลวงปู่ทองนะคะ แล้วก็ องค์ที่ 6 รูปที่ 6 รูปที่ 6 ก็คือท่านหลวงพ่อเกษมนะคะวัดป่าตึงใต้สันกำแพงหรือวัดหลวงปู่ล่าตาทิพย์นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านหลวงพ่อเกษมนะคะเมื่อคืนก็เอาทีมงานมาแล้วก็ทำให้คุณฟ้าเกือบทุกปีค่ะไม่ว่าจะวันเกิดคุณฟ้าคุณฤทธิ์ก็มาทำพิธี ทำซุ้มสืบชะตาให้นะคะแล้วก็องค์ถัดไปนะคะก็ พระอาจารย์คมสันนะคะวัดเจดีย์สถานนะคะซึ่งพระทั้งสองท่านนี่ท่านก็เหมือนเป็นอะไรเป็นพี่เป็นน้องกับครอบครัวเราค่ะนะคะก็จะมาช่วยตลอดทุกงานไม่ว่าจะวันเกิดคุณฟ้าคุณฤทธิ์นะคะองค์ถัดไปนะคะท่านพระอาจารย์พัฒพระธรรมโมนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าโป่งแดงพัฒนาก็เป็นวัดซึ่งคุณฟ้าไปทำกฐินตั้งแต่สำนักสงฆ์เล็กๆสืบเนื่องต่อมา 13 ปีนะคะก็ยังคงทำต่อเนื่องอยู่ทุกปีค่ะจากสำนักเล็กๆตอนนี้ก็ได้ที่ดินเพิ่มอะไรเพิ่มนะคะถ้าเป็นใครไปวัดอยู่บนเขาที่แม่ริมนะคะทุกตุลาค่ะก็จะมีกฐินฟ้ากัสซันที่เป็นกฐินหลักและนำไปที่นั่นนะคะองค์ต่อมาก็ พระอาจารย์พันธ์นะคะวัดทาชมพูหมู่ 4ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลายสนามนะคะที่ขุนตาลที่จะมีวัดขนาดคล้ายขนาดหัวสนามนะคะวัดทาชมพูนี่อยู่ตรงท้ายสนามตรงสะพานขาวนะคะองค์ต่อไปพระอาจารย์ มานิตนะคะเจ้าอาวาสวัดทาทุ่งไข่วัดทาทุ่งไข่นี่ก็หมู่ 3ค่ะอยู่ตรงต้นสนามของกัสซันขุนตาลนะคะถึงนี้ก็ทุกปีไม่เคยขาดค่ะมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกนะคะบริจาคเงินเพื่อพระภิกษุสงฆ์อาพาธอันที่ 2มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกบริจาคเงินเพื่อซื้อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะอันนี้คุณฟ้าทำประจำทุกปีค่ะอันที่ 3มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกบริจาคเงินเพื่อจัดซื้อโลงศพนะคะขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านนะคะอันที่ 4วันนี้ก็ส่งน้ำไปให้โรงพยาบาลลำพูนค่ะ3สนามเราอยู่ลำพูนหมดบริจาคน้ำดื่มกัสซัน100 แพ็คค่ะ200 ขวดค่ะอันที่ 5ก็บริจาคโรงพยาบาลแม่ทานะคะเป็นโรงพยาบาลท้องที่ที่ดูแลเรามาแล้วก็อำเภอแม่ทานะคะไข่ไก่100 แพ็ค300 ฟองน้ำดื่มกัสซัน30 แพ็คข้าวสาร30 แพ็ค150 กิโลนะคะอันที่ 6ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะคะโครงการตำรวจพันดีที่เราน่าสนับสนุนนะคะก็ท่านผู้การนฤชิตมาเองเลยค่ะก็ขอบริจาคเงินสมทบทุนโครงการตำรวจพันดีนะคะเพื่อเสริมสร้างนอกจากลำพูนเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแล้วที่คุณฟ้าดูแลต่อเนื่องแล้วก็อยากมีตำรวจพันดีนะคะก็คือตำรวจที่เป็นคนดีนะคะที่จะช่วยดูแลแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของลำพูนนี้ให้เจริญควบคู่ไปกับเมืองธรรมะของเรานะคะสืบต่อเนื่องตราบใดที่คุณฟ้ายังมีชีวิตอยู่คุณฟ้าก็จะขอสนับสนุนและทำโครงการนี้ต่อเนื่องนะคะก็ขอบริจาคเงินจำนวน 20,000 เพื่อสมทบทุนนะคะอันที่ 7 สถานีตำรวจภูธรแม่ทาที่ดูแลกษัตริย์ขุนตาลเรานะคะเป็นขวัญกำลังใจนะคะ 5,000 บาท อันที่ 8 สถานีตำรวจภูธรบ้านธิที่ดูแลสนามกัสซันเลกาซี่แล้วนะคะ 5,000 บาท อันที่ 9 สถานีภูธรตำรวจนิคมลำพูนนะคะ ที่ดูแลไอ้สนามกัสซันอารีนาเรา 5,000 บาทนะคะ จากนั้นก็ขอถวายผ้าป่านะคะ และปัจจัยไทยทานพระสงฆ์ทั้งหมด 7 วัด 15 รูปค่ะนะคะ ถวายปัจจุบันไทยทานพระสงฆ์15 รูป จากนั้นก็ถวายหน้ากากอนามัยนะคะ KF94 แด่พระสงฆ์ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ75 ชิ้น และจากนั้นก็ถวายข้าวกล้องสุขภาพข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแด่พระสงฆ์ทั้งหมด 75 กิโลค่ะนะคะ แล้วก็ถวายเจลแอลกอฮอล์นะคะ วัดละกล่องนะคะ อันนี้ก็ได้สปอนเซอร์มาจากทางคุณป้อมนะคะ เป็นเลขาของคุณบีนะคะ อันที่ 8 ก็ถวายผ้าป่าค่าน้ำค่าไฟนะคะ วัดละ 5,000 บาททั้งหมด 7 วัดนะคะ อันที่ 9 ก็ถวายน้ำดื่มกัสซันนะคะ วัดละ 10 แพ็คนะคะ ทั้งหมด 840 ขวด อันที่ 11 ถวายข้าวสารหอมมะลิตาเบญจรงค์วัดละ 5 ถุงค่ะทั้งหมด 175 กิโลนะคะ อันที่ 9 ก็ถวายไข่ไก่วัดละ 10 แพ็คทั้งหมด 2,100 แพ็คนะคะ